ủa lào không biết cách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  không แม่ป้าทำไมว่ะเนี่ย่ก็ไปทาน่ะ thở tắt tôn mạnh với ນ້ອງເຂົ້າວໍບໍ່ວ່ เร,เ,เ,เราเมียน้ยงไปมเองเรเียกันแหนงแห้งพี่น่องเลยยายจะสิขาดยังอีกเดือนไปพี่น้องจ้นานี่มีจับเอาหน้า,า,นานม,นมันเทาเลยดูเอาไปเอาในแม่นมใส่ทงดูละกองนะเออเอาใส่ทงมาแล้วอยากินกินไปใส่ทงใหู้ละกอนนงนะ มัยาจรๆเียกนไปเ่งเฮียนพีน้องไปไปี่น้องจะถ่าเมียนพีน้อยถ่าเหตุการณ์เหตุงานมาเนี่ย miền hát biển là bàn tay sau nhỏ mẹ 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 mềm kiếng, kiếng ma mày Piong, ừ. măng ừ. cung, mày đi luôn nè, mềm kiếng บอาากใควางวแนี้<อ>เป็นขู่งมันมันโอ้ยงามดียกนี้ต้นหน้าต้นแพงเนี่ยออออกอันแดดนะก็ชีอื่นเลยนะ<อ>นเบือมีงเงาที่เทีนี้ื่นแล้วเห็ดใ้เบอ่อยากได้ไอ้อยับนี่งเบอยังอ่ะใส่เตะปลาคนแตกเนี่ยใอยากเตะก,อก,กออ็อยากเกาะแพงหรอกอ๋อมีแต่ขงงามน่เยะ อืมโอ้ยนูนอีตัือุ้ามากแบเลือเขอลือดเลยอนี่คแวนโหดดพี่น้องดามหนามาลองเบืองสุดนึ่เห็นเตยค่ะโหดรี่น้องเลยไก่วันนี้ไวไเตยเมียไดเนี่

คังแบงนะนี่แบงจะพาไปนะคะไปแลวแบงพาไปไหนไปดูด er ูไปตามแบงโอ้ยมาเบิง์นตังอุ้ยหุ่นหุ่นหุ่นนี่นี่ อย่ามาซื้อสื้อขาวก็มาซื้อได้ค่ะอู้หุ่นเหมือนตาได้ค่ะไปวะไปอุ้ยหุ่นเดินได้หุ่นเดินได้ดูแพงดีนี่งามตัวนี้ตัวนี้ต้องเป็นของไก่เลยอนา่าตอองเป็นคองไก่ตัวนี้ตัวนี้มันจะใช่นึ่ แล้วซูนหนำเฮ้ยตัวอันนี้ออกออแนวอเมริกันเท่าออกแนวอเมริกันเลยนี่ขาขีรถอ่าฟอ์เลรปเตอร์นี่

ใช้ล้างเสาได้ก็ออกเท่าไหมูนีนท์ท่องคลิปี่ทุงท่านที่มีคอมเมนต์เหมืห้คลิปในเสาได้นอกในเขาลงมาสอยนี่จะเห็นบาด์ดูขอเห็นนนี่ย่างโมสะสุดน่ย

เกิดบ่นังอมเงาบอนก่อนได้ไหมต้องก่อนเราอลไะพี่น้องชิมนี้ก็สีคอปิดลิพลงกี่สมิเนี่พี่น้องเด้อพ่อกันใหมคชิมหน้าพี่น้องหลาย